สวัสดีทักทายกันยาม สายๆครับ วันนี้เพิ่งได้ไม่กี่เที่ยวครับเพราะว่าผมเพิ่ง ทำทางให้รถดำรถแมคโครไอ้รถไอ้ สิบล้อวิ่งนะครับ ว้าวว้าว เดินหนาวอีกหน่อยนึง เดินหนาวอีกหน่อยนึงใกล้โพด เออ เอา อันนี้ก็มีน้องใหม่ มาร่วมนะครับ หนึ่งคันเป็น พี่บิ๊กเบิ้ม นีโน่ เอฟ เอ็ม นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นหน้ายักษ์เนาะเขาเรียกว่าหน้ายักษ์ นะครับ นี่พี่น้อง เข้ามาแจมเข้ามาแจมนะฮะ ไม่รู้ว่าใส่กี่ตัก มันใส่จักตัก สิบแปด สิบห้าว่าแล้ว แบกบ่ โอ้ขอค่าเดียวเพิ่มโอ้ ขอแบกเอาว่าท่านว่า น้องเพิ่นขอค่าเที่ยวเพิ่มครับแบกเอา สายแบกของแท้ เอามาแล้ว ฟังนี่ ลอย ดินงามเลย นี่ครับ
เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่าให้โอ้เพิ่นให้ลงลงหมู่ให้ติ
แมนแมนลงหมู่เขาจิตักให้อยู่
เออ ได้คือนั่นบ่
แมนแมนนั่นแหละครับ ของแคทไอของอันฮิตาชินั่นแหละ สายแบกครับอันนี้สายแบกพี่น้อง ส่วน ว่ากระเปาะกระแปะอย่างนี้ครับ คอย ใส่ตามตามเกณฑ์นะครับอ่าอันนี้เพิ่นขอราคาเพิ่มนะครับสิบล้อเพิ่นขอราคาเพิ่ม เพิ่นก็แบกเอานะพี่น้อง นี่กดไปสิบแปดตักครับสิบแปดตักนะ สิบแปดตักนะครับสิบล้อคันนี้ขอแบกเอานะครับผม อ่าบรรยากาศณขณะนี้ครับกับทีมงาน รถดิน โอ้ จัดไปสายแบก สิบแปดตักเบาๆ วัยรุ่นครับนี่เจ้าของรถอยู่นี่ฮะนี่วัยรุ่นวัยรุ่น โอ้ สมมตินี่วัยรุ่นนี่ กล้าที่จะ ทำงานเนาะ ฟังพุ่นเพิ่นแลนธรรมดานะครับ อ่า ซูมิโตโมกะมีรถเข่าหนึ่งสอง สามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าซูมิโตโมเข่าห้าอันนี้ก็เข่าหนึ่งสองสามสี่ ฟังนี่เข่าสี่ครับ ตอนนี้รถดำเก้าคันนะครับที่วิ่งอยู่สิบล้อไม่มาสองคันครับวันนี้ จานบี้ก็ตัก นะครับ จานบี้ตัก เมื่อเช้าก็ จานเสียปิ๊กอะไปโดนแจ็คพอตมาครับ โดนตำรวจเอื้อนว่าท่านว่าโอ้เสียเงิน นะ รถน้อยก็ได้จอดทาแน่ครับเพราะว่ารถใหญ่เพิ่นแบกเด้เพิ่นขอแบก เพื่อว่าขอเพิ่มราคาขึ้นมาอัพราคาขึ้นมาเนาะ บ่ว่ากันครับ สิบแปดตักว่าท่านว่า อินนี่ก็อยู่นี่ครับ อืม เอาปีกแล้วไป เฮากับเขาไปเอาดินด้วย เอา ไปแล้วครับฟังคุณ สายแบกสายแบกพี่น้องเป็ดเป็ดไปแล้ว เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ช่วงนี้ยอดวิวไม่สูงก็ช่วยช่วยดันกันหน่อยนะครับ นู่นนะฮะให้ดูครับผมภาพบรรยากาศการทำงานของทีมงานรถดิน นะครับกำลังเข้ามาก็ วันนี้ก็สิบล้อวิ่งสามครับ หายไปสอง เมื่อวานวิ่งสี่ นะ คันที่ยางระเบิดยังไม่มาเลยอันนี้คันเขียวนี่ เอฟ เอ็ม นี่มาใหม่นะครับฮีโน่ อ่าหน้ายักษ์นี่มาใหม่ ก็ทีมงานก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ รถดำอยู่ครบนะครับไม่ได้ไปไหนกัน อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากไว้ด้วยครับกับช่อง ร็อกกี้ อินดี้ สายจวดทีมงานโทรหนึ่งเรา นะฮะเดี๋ยวก็มารอลุ้นกันดูว่าเสี่ยตินจะมาดูงานวันไหน นะ หลังจากที่ แจ้งข่าวข่าวกันไปแล้วเนาะ มาไม่มาก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ